แล้งนี้ทุเรียนใกล้ตาย ช่วยให้รอด สวัสดีครับ เจอกับผมเช่นเดิมครับผมกับช่องเกษตรบัณฑิตครับผม ครับวันนี้ก็เป็นช่วง หน้าแล้งนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่ ทุเรียนนะครับ มักจะ ล้มตายนะครับ ในแปลง หลายๆ ครั้งนะครับ ที่ว่าเราไม่สามารถดูแลได้ทั่วถึงหรือว่าดูแลทัน ทำให้ทุเรียนนะครับ ขาดน้ำแล้วก็ เกิดอาการทิ้งใบ เมื่อมีอาการทิ้งใบทุเรียนก็จะทิ้งกิ่งไปด้วยนะครับ แล้วก็ยอด ฝ่อยอดแห้ง เชื้อราเข้าแทรกแล้วก็ตายไปในที่สุดครับผม ครับต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่มีอาการใบร่วงครับผม ก็ได้ตัดแต่ง กิ่งแล้วก็ใบไป สองสาม รอบ แล้วก็ใช้วิธีการบังแสงนะครับ ด้วยวัสดุธรรมชาติก็คือ ทางมะพร้าวครับผม เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ที่เราสามารถทำกันได้ก็คือใช้วิธีการ เอาหญ้าแห้งครับผม หรือว่าฟาง มา คลุมโคนเอาไว้แล้วก็ใช้ระบบน้ำหยดนะครับ จากถัง เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ ก็ ราดโคนด้วยเมทาเลซิลครับผม ผสมน้ำแล้วก็ใส่ไว้ในน้ำที่เราทำระบบน้ำหยดนะครับ ป้องกันเชื้อราอีกทางหนึ่ง ก็สามารถช่วยได้ครับผม ก็สามารถช่วยให้ทุเรียนรอด ตายมา หลายต้นแล้วครับ กิ่งไหนที่มีการแห้งตายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ ตัดแต่งกิ่งลักษณะแบบนี้ครับผม เอา ใช้กรรไกรตัด พวก ใบทุเรียนที่ร่วงอยู่บริเวณโคนนะครับ ก็ใช้วิธีการ เก็บ เอาไปเผาทำลายให้หมดนะครับ พวกนี้อาจจะเป็นตัว เกิดเชื้อราได้ครับผม วิธีการ ก็คือใช้วัสดุโดยธรรมชาติ ป้องกันแสงอาทิตย์ ในตอนเช้าก็สามารถรับแสงได้แล้วก็ป้องกัน แสงในทิศตะวันตกแล้วก็แสงตอนเที่ยงนะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ที่ช่วยทุเรียนรอดได้ครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับ ในการดูแลทุเรียนใกล้ตายนะครับ ให้กลับมาฟื้นอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับ สวัสดีครับ